สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้สาวแสงก็กินข้าวอิ่มแล้วสาวแสงก็สิไปหาเลาะตามกลางบ้านเนาะพี่น้องสิให้พี่น้องเบิ่งว่ามื้อนี้ไทบ้านเขาเฮ็ดหยังกันเนาะอยู่เฮือนอาสาวแสงเนาะเห็นเพิ่นนั่งหลายคนเลยอ่ะอยากไปย่างไปเลาะเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกัน ไปฮับเบิ่งฮับชมนำกันเด้อจ้าอันนี้ซาซาเล้งของสาวแสงเนาะเขาไว้ขนเหล้าขนเบียร์เวลาเพิ่นมาซื้อเบียร์สิสิได้ไปเก็บลังเองเนาะใช้รถจักรมันได้หน่อยพี่น้องเลยใช้มันเป็นบ้านนอกเนาะมันก็สิมีงัวมีควายแหน่หน่อยนึงมาฮอดกับเพิ่นกินข้าวเนาะพี่น้องคิดว่าเพิ่นนั่งซุ่มอย่างเดียวที่แท้เพิ่นกินนะเพิ่นกินข้าวเนาะกินข้าวกับหยังเอา
เด้อ
นะกินข้าวเด้อมาตนาเนี่ยเอาน้ำนาแซงเนี่ย
เฮ็ดนานาแซงไปกินข้าวกับข้าวเปียกก๋วยเตี๋ยวอะไรพี่น้อง
เด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย
อยากกินข้าวแห้ง
นั่นน้ำคลองน้ำคลองน้ำนาแซงพี่น้องมีคนอาบน้ำแน่เจ๊เจ๊จะพร <laughs> อันนี้น้ำคลองน้ำนาแซงเนาะพี่น้องที่กระเจ้าเฮ็ดนาหน้าปังนั่นแหละนาแซงดูดไปใส่นาเลยพี่น้องเด็กน้อยลิ้นน้ำอาบน้ำสบายดีเจ๊นก <laughs> งัวส่วนแม่สาวแสงก็กองน้ำอยู่นี่เลยไปโคตรพี่น้องเพื่อสิกองอยู่นี่เนาะไปสวนพู้นแหละเห็นน้อยๆนะพี่น้อง มาเฮานี่เพิ่นสิแบ่งออกเป็นสองเส้นเนาะพี่น้อง เป็นสองแยก แยกไปทางพู้น นากอะ งามบ่พี่น้อง มาดำหน้าแซง <laughs> อยู่บ้านน้อง ไปพู้นแหละ อันนี้เป็นผาผาสิงาเด้อบ้านบ้านชาวแสงสิเอิ้นว่าเป็นผาสิงาเนาะ หน้าชาวแสงอยู่แถวพู้นแหละ แถวผาพู้นแหละ เดี๋ยวอีกแยกหนึ่งเพื่อกะ สิไปทางนี้เนาะไปบนที่ผาสาวแสงเยื่องไปหั่นแหละ มันสิโค้งไปฮอดพุ่นแหละ ประมาณสามกิโลพี่น้อง สายน้ำนี้ไปฮอดเนาะ มาเด้อมาอาบน้ำเย็นๆเด้อจ้า คลิปนี้ก็มาฮอดนี่กับสาวแสงก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แสงมหาไซหน่อยเด้อจ้า อุ่นมหาไซคอยอินเมจีหน่อยเด้อจ้า สาวนุกหน่อยเด้อจ้า สบายดี บ๊ายบาย